ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการสืบสาน
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 6 รายครับ แต่เป็น 6 รายที่มาจาก state quarantine เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยทั้งสิ้นในประเทศไทยคือ 3,261 รายครับ เที่ยวนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 58 คนด้วยกันครับ และเราก็มีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล 98 รายครับ ขณะนี้นะครับประเทศไทยอยู่ในระยะที่มีการผ่อนปลนระยะที่ 5 เป็นระยะที่มีความเสี่ยงสูงถึงสูงมากนะครับ มาดูกันต่อครับว่าขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในภาวะนี้ มาเป็นเวลาถึง 22 วันแล้วนะครับ และเราก็ไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยเลย เป็นเวลา 50 กว่าวันนะครับ นั่นคือการที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันครับ ช่วยกันทำให้ประเทศไทย ผืนแผ่นดินไทย มีพื้นที่สีเขียว ไม่มีการระบาดโดย COVID-19 เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากในโลกครับ เป็นสิ่งที่เป็นที่เชิดหน้าชูตา เป็นที่ คุณค่าของประเทศไทยของคนไทยด้วยกันทุกคนครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ ผู้ป่วยทั้งหมด 6 รายเป็นอย่างไรนะครับ ทั้ง 6 รายนี้เนี่ยอยู่ใน state quarantine เพราะฉะนั้นคือคนไทยที่มาจากต่างประเทศนะครับ เข้ามากักไว้ 14 วันนะครับ มาจากประเทศไหนบ้างนะครับ อียิปต์ 4 รายครับสหรัฐอเมริกา 1 ราย เยอรมัน 1 รายครับนะครับ อียิปต์ทั้ง 4 รายนี้เป็นนักศึกษาไทยนะครับ ก็ไม่มีอาการครับ สหรัฐอเมริกา 1 รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ 36 ปีครับ อาชีพเป็นพนักงานบริษัท ไม่มีอาการครับ เยอรมัน 1 รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ 57 ปี อาชีพแม่บ้านครับ ไม่มีอาการ ทั้งหมด 6 รายนี้จึงรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราก็มี state quarantine เป็นพื้นที่กรองไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยนะครับ มาดูครับว่าใน state quarantine และ local quarantine ขณะนี้เนี่ยเรามีคนไทยที่เข้ามากักไว้ทั้งหมดแล้ว 60,000 กว่ารายนะครับ เราพบว่าเป็น COVID-19 ซะ 324 รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีการแพร่ระบาดในบ้านเราเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เคสมาจากต่างประเทศนะครับ มาดูกันต่อครับว่าขณะนี้ก็มีคนไทยที่รอเข้าคิว จองตั๋วเครื่องบิน นะครับ มีคิวเข้ามาใน state quarantine เพื่อจะเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องทุกวันครับนะครับ วันนี้ครับเราประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 103 ครับ ของ คนที่มีประเทศที่มี COVID-19 มากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้น มาดูครับว่า ประเทศที่มี COVID-19 มากที่สุดในโลกนี้ เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ครับเรามีคนที่ทั้งโลกครับติด COVID-19 แล้ว15ล้านกว่าคน 15,094,630 คนครับนะครับประเทศที่มีการติดต่อสูงที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับเป็นแล้ว 4,028,569 รายครับนะครับประเทศไทยครับ 3,261 รายครับ อยู่อันดับที่103ครับนะครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนช่วยกันทำครับให้มีน้อยๆอย่างนี้นะครับ และเราก็ทั้งโลกครับมีการเสียชีวิตไปแล้ว 619,520 รายครับ คนไทยครับ เดี๋ยวก่อนครับอันดับที่1ของโลกคือสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตไปแล้ว 144,953 รายครับคนไทยครับเสียชีวิตไปแล้ว58รายครับอยู่อันดับที่106ครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำครับช่วยกันทำให้ประเทศไทยได้มีไม่มี COVID-19 ติดต่อในประเทศเป็นแผ่นดินที่น่าอยู่เป็นแผ่นดินที่มีพื้นที่สีเขียวนะครับเป็นเกียรติเป็นเกียรติภูมิของคนไทยเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนจะให้กับประเทศไทยให้ได้ โดย สละแรงแค่นี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเกียรติภูมิของประเทศไทยได้ ในสังคมโลกเพราะสังคมโลกขณะนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดด้วยโรคนี้อย่างวิกฤตครับนะครับมาดูกันต่อไปครับว่ารอบๆประเทศบ้านเรานะครับในอาเซียน ยังมี2ชาติที่น่าเป็นห่วงครับคืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ซึ่งยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องครับ ทั้ง2ประเทศนี้มีการแพร่ระบาดด้วยตัวเลข 1,000 ถึง 2,000 คนต่อวันนะครับก็ดูกันต่อไปครับนะครับทีนี้มาดูครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองแล้วเกิดที่กรุงเทพนะครับที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับ ขณะนี้ ได้มีการตรวจเชื้อแล้วนะครับที่ระยองก็คือทหารอียิปต์ ที่เป็น COVID-19 ที่กรุงเทพก็คือที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นที่อยู่ของท่านทูตอุปทูต ซูดานครับก็มีลูกสาวติด COVID-19 นะครับขณะนี้ก็มีการตรวจเชื้อของคนที่เกี่ยวข้องและคนที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย ตรวจไปทั้งหมดแล้ว 7,207 รายไม่พบเชื้อครับ นะครับที่ระยอง 6,843 รายไม่พบเชื้อที่กรุงเทพ364 รายไม่พบเชื้อครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยังไม่มีการติด COVID-19 ยังไม่มีการแพร่ระบาดตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นดูต่อครับอีกไม่นานจะมีเจาะอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนกว่านี้อีกนะครับมาดูกันต่อครับว่า ขณะนี้ นะครับเราก็จะมีการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในระลอกต่อไป สิ่งที่ป้องกันก็คือขณะนี้รัฐบาลเนี่ยได้มีการตรวจมาตรการอย่างเข้มข้นครับเพราะเที่ยวนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับก็ไปตรวจพื้นที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงครับก็พบว่ามีการปฏิบัติตามกติกาได้ครบถ้วน มีไม่ปฏิบัติเพียงไม่ถึง 3% นะครับส่วนมาตรการ ไทยชนะมีคนใช้ถึง 99% นะครับเพราะฉะนั้นนับว่ายังเป็นเครื่องที่ป้องกันความเสี่ยงทั้งหลายนะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีประชาชนครับสามารถจะร้องเรียนได้นะครับถ้าท่านเห็นสิ่งที่ไม่เป็นปกติที่หย่อนยานในเรื่องกติกามาตรการต่างๆนะครับ ใช้สายด่วน 191 1599 หรือ 1138 ครับนะครับต่อไปนะครับว่า สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือไทยชนะครับไทยชนะแพลตฟอร์มหรือไทยชนะแอปใช้ต้องใช้ครับขณะนี้คนไทยใช้ไปแล้ว 38,036,421 คนครับคนไทยมี 60 กว่าล้านคนเพราะฉะนั้นกว่าครึ่งของคนไทยได้ใช้แล้วนะครับส่วนกิจการร้านค้า 277,466 แห่งครับช่วยกันใช้ให้เต็มที่ครับจะได้เป็นประโยชน์ตัวอย่างที่ระยองได้เห็นแล้วว่าสามารถจะตามตัวติดตามตัวแจ้งให้ทราบได้อย่างรวดเร็วในคนที่มีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทุกคนช่วยกันใช้ครับเพื่อประโยชน์ของเราเองและประโยชน์ของประเทศชาติด้วยในการที่ทำให้คนอื่นอยู่อย่างสุขสบายด้วยนะครับ พวกสิ่งเหล่านี้ จะเป็นหูตาแทนเราครับนะครับมาดูกันต่อครับว่าขณะนี้ครับประเทศไทยนะครับกำลังจะมีการผ่อนปลนอีกเพื่ออะไรครับเพื่อความเป็นอยู่ ที่ผาสุกของพี่น้องชาวไทยครับนะครับเพราะว่าขณะนี้เรายังปิดประเทศอยู่ เรายังเป็น new normal ยังไม่มีวันกลับสู่ old normal ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวนะครับ ขณะนี้รัฐบาลได้มีมติที่จะขยายพระราชกำหนดฉุกเฉินอีก1เดือนครับสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่าใช้เพื่ออะไรครับใช้เพื่อควบคุมการระบาดของโรค ไม่ได้ใช้ครั้งนี้จะไม่ใช้ในการชุมนุมทางการเมืองหรือชุมนุมอะไรเลยนะครับใช้เพื่อควบคุมการระบาดของโรคนะครับเพราะอะไรครับเพราะโลกยังวิกฤตอยู่ยังมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ยังวิกฤตอยู่ยังทั่วโลกยังเป็นเช่นนี้อยู่ครับ นะครับและไทยก็จะเปิดประเทศเพื่อเหตุผลทางการค้าทางเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็กฎหมายที่ทำได้ก็คือกฎหมายตรงนี้ครับพระราชกำหนด ฉุกเฉินนี้นะครับโดย ขณะนี้เนี่ยเราจะเปิดประเทศเราจะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นมาอีก เราจะรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาอีก เราจะให้ต่างชาติเข้ามาประชุมเข้ามาถ่ายหนังนะครับเราจะมีการผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องคนไทยจะมีความกินดีอยู่ดีขึ้น นะครับ แต่ก็ต้องควบคุมโรคไม่ให้ระบาด โดยเฉพาะการกักตัว 14 วันสิ่งที่จะใช้ได้คืออันนี้นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับโดยชั่งน้ำหนัก ทางสาธารณสุข นะครับกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพประชาชน สิ่งเหล่านี้ ก็จะเกิดความผาสุกกับพี่น้องประชาชนนะครับจะได้มั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้ไม่มีการแพร่ระบาดของโรคนะครับ แล้วกฎหมายนี้เป็นเครื่องมือเดียวที่ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแก้กฎหมาย พระราชบัญญัติโรคติดต่อให้ควบคุมสิ่งเหล่านี้ด้วยในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็จึงจำเป็นนะรัฐบาลกล่าวว่าจำเป็นต้องมีการต่อนะครับแล้วก็เพื่อ ควบคุมโรคนะครับจะไม่ใช้กับการชุมนุมนะครับแล้วขณะเดียวกันนะครับประเทศไทยก็จะเปิดประเทศมากขึ้นนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับมีนักท่องเที่ยวในประเทศที่มีการควบคุม COVID-19 ได้ดี เช่นจีนเกาหลีใต้มาเลเซียฮ่องกงนะครับ แล้วก็แรงงานต่างด้าวครับ ขณะนี้ แรงงานต่างด้าวก็มีเข้าคิวมาแล้วถึงประมาณ 100,000 คนนะครับทั้งมี work permit ทั้งมีวีซ่าทั้งไม่มีนะครับก็จะมีการมาตรการนะครับมาตรการที่สำคัญก็แน่นอนครับทุกคน คนต่างประเทศเข้ามาต้องมีการกักตัวไว้ก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกติกาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในประเทศนะครับแล้วก็จะมีการอนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาจัดแสดงสินค้าเข้ามาประชุมได้นะครับแล้วก็จะมีการให้ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ได้ รวมทั้งให้มีเรื่องของ medical and wellness นะครับคนมารักษาพยาบาลได้ขณะเดียวกันก็มีผู้ติดตามเข้ามาท่องเที่ยวได้ เมื่อรักษาหายเสร็จแล้วก่อนจะกลับก็ท่องเที่ยวซะนะครับรายได้ก็จะได้มาสู่พี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Elite Card นะครับโครงการ Elite Card นี้เนี่ยเป็นโครงการที่เสริมนะครับให้คนต่างชาติที่มีเงิน มีสิทธิ์ เข้ามาอยู่อาศัยในบ้านเมืองได้นะครับหลายประเทศก็ทำเช่นนี้บางก่อนพูดถึงแล้วนิวซีแลนด์ก็ทำคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ขณะนี้มีคนต่างชาติที่ถือบัตร Elite Card จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ทำมานานแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลของท่านนายกทักษิณนะครับก็เอื้ออำนวยประโยชน์ให้ นักลงทุนครับนะครับเข้ามาพร้อมทั้งครอบครัวได้นะครับแล้วก็เข้ามาโดยไม่ต้องมีวีซ่านะครับแล้วเข้ามาอย่างง่ายเหมือนกับมีสิทธิเหมือนคนไทยคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีคนเข้ามา ในพื้นที่เหล่านี้นะครับก็คอยดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองกันยังไงนะครับเราต้องช่วยกันครับป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เพื่อเกียรติภูมิของชาติไทยครับและของคนไทยครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ